สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ชาววัวด้วยครับเด้อ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสกลับมาพบมาพ้อกันคือเก่าครับ ที่ช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ ผมครับกุ้งเจริญทรัพย์รับหน้าที่บรรยายเช่นเคยเนาะครับเนาะ พร้อมกับน้องหลาครับมายืนเกาลูบเคียงงัวให้เช่นเคยครับ มื้อนี้ พาพี่น้องมาชมวัวสาวงาม สาวงามประจำคอกเนาะครับเนาะ ลูกของเขาปั้น F1 ตัวนี้บ่ได้จดด้วยครับเด้อถ้าจดก็เป็น F2 เนาะครับเนาะ ถ้าจดเป็น F2 นะครับทายาท Oxford นี่ครับทายาท Oxford หุ่นใหญ่ๆกระดูกใหญ่ๆพี่น้อง ถือว่า หุ่นใหญ่กระดูกใหญ่ดีนะครับเด้อพี่น้องใครต้องการวัวเฟรมใหญ่ กระดูกใหญ่แถมอายุยังเด็กๆอ่อนๆเนาะครับเนาะต้องตัวนี้เด้อครับเด้อน้อง เพิ่นเป็นลูกของน้องเขาปั้นเนาะครับเนาะ ตัวนี้ก็เป็นน้อง
บ่เหียง
ฮัลโหล นี่ครับงามๆเลยครับ
เออ
น้องหอมแดงนะครับเด้อตัวนี้ น้องหอมแดงสุดยอดแม่พันธุ์อนาคตแม่พันธุ์ในอนาคตเด้อครับเด้อ น้องหอมแดงครับ นี่ งามครับพี่น้องเบิงความใหญ่ ความหนา กระดูกคอแข้งคอขาเด้อพี่น้องเป็นงัวคอขาใหญ่แข้งขาใหญ่พี่น้องเบิง นี่ติล่ะคุณเชื่องบ่ครับน้องละ
คุณค่ะ
น้องละคุณเชื่องเนาะครับเนาะ อายุยังบ่พอปีเลยครับนี่กำลังสิเข้าปี แต่ว่าใหญ่เนาะครับเนาะ ใหญ่หนาลึกพี่น้อง นี่ติล่ะ ใหญ่หนาลึก ขวัญจับงามครับนี่ คืบเดียวนะครับเนาะขวัญจับงาม ต่างข้อหลาย ตะหนอกตรงตะหนอกตรงครับนี่เบิ่ง คอแข้งคอขางามนะครับเด้อนี่พี่น้องเบิ่ง นี่ครับคอขางาม ขาเหยียดแข้งเหยียดหลังตรงงาม น้ำไต้ดี นมดีสีเต้าด้วยครับพี่น้องเด้อ นมดีสีเต้า จิ๋มดำจิ๋ม สวย <laughs> สุดยอดอนาคตแม่พันธุ์อีกหนึ่งตัวเนาะครับเนาะพี่น้อง นี่เบิ่ง สุดยอดอนาคตแม่พันธุ์อีกหนึ่งตัวเด้อครับเด้อสำหรับน้องหอมแดงทายาทของน้องข้าวปั้นนะครับเด้อ ทายาทข้าวปั้น พ่อนั่นเป็น Oxford ราคาเปิดอยู่ที่ 35,000 เด้อครับเด้อพี่น้อง 35,000 35,000 บาท ท่านสิได้วัวคุ้นๆ เชื่องๆ ครับ นี่ครับ แข้งขาใหญ่ๆ เบิ่งให้เพิ่นย่างเบิ่งจ้ะ บุ้ย นี่พี่น้องเบิ่ง สวดทรงองค์เอว มาลูกมา อยากเกา เกาเองเนี่ย ติดไม้เกาแล้ว ติดไม้เกา ติดไม้เกาแล้ว เอาเด้อครับเด้อ ทบทวนกันอีกเทื่อหนึ่งครับ น้องหอมแดง ทายาท Oxford แม่เป็น F1 เนาะครับเนาะ แม่ข้าวปั้น ราคาอยู่ที่ 35,000 บาท พี่น้องท่านใดสนอกสนใจเนาะครับเนาะ โทรเลยเบอร์โทร 062-268-0039 พิกัดชมวัวบ้านหนองคำ ตำบลน้ำคำ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษเด้อครับเด้อ นี่ครับ อย่างงามครับพี่น้อง ทายาท Oxford ของดีอยู่ที่พันธุกรรมเด้อพี่น้องเด้อ ของดีอยู่ที่พันธุกรรมละ ให้น้องหล้าย่างเกาอ้อมให้เบิ่งนะครับเด้อ ความคุ้นความเชื่องของเพิ่นถือว่าสุดยอดครับ นี่ขนาดงัวชนปีเด้ครับ ชนขวบยังขนาดนี้ ถ้าแม่นเพิ่นลูกหนึ่งลูกสองนั่นบ่ใหญ่คักครับ เพราะว่าแม่เพิ่นสูง แม่นี่สูงเกือบ 160 เด้อพี่น้อง แม่เพิ่น ลูกก็บ่ต้องห่วงครับ ตอนนี้เกือบบ่แม่นสิชน 104 แล้วบ่ เกือบ 104 เนาะน้องหล้าเนาะ 104 อาจมีให้เห็นนะครับเด้อ ตอนนี้ 140 สำหรับวัวยังบ่ถึงปีนะครับเนาะ <coughs> เอาเด้อครับเด้อพี่น้อง ก็ฝากไว้นำครับ น้องข้าวหอม ทายาท Oxford ไผสิต้องการงัวโครงสร้างใหญ่ๆ พันธุกรรมดีๆ เนาะครับเนาะ นี่ครับ วัวโครงสร้างใหญ่พันธุกรรมดี ราคาน่ารักครับ 35,000 บาท เบอร์โทร 062-268-0039 มื้อนี้ผมครับ กุ้งเจริญทรัพย์ ขอจากไปด้วยคำว่า สวัสดีครับ